ทูตสวรรค์จะประกาศข่าวประเสริฐแห่งความรอด หรือประกาศข่าวประเสริฐนิรันดร์ของพระเจ้าในช่วงเวลาเจ็ดปีกาลียุค แทนผู้เชื่อ ในช่วงเวลาเจ็ดปีกาลียุคทูตสวรรค์จะประกาศข่าวประเสริฐครับพี่น้องนี่คือความอัศจรรย์มากๆนะครับมาดูด้วยกันนะครับในพระธรรมวิวรณ์บทที่สิบสี่ข้อที่หกบอกกับเราอย่างนี้ฮะแล้วข้าพเจ้าเห็นทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่ง เหาะไปในท้องฟ้า เพื่อประกาศข่าวประเสริฐนิรันดร์แก่คนทั้งหลาย ที่อยู่บนแผ่นดินโลก แก่ทุกประชาชาติทุกเผ่าทุกภาษาและทุกชนชาติทูตสวรรค์ไปประกาศข่าวประเสริฐกับคนในโลกทุกชนชาติทุกเผ่าทุกภาษาทุกประเทศและข้อที่เจ็ดบอกว่าท่านประกาศร้องเสียงดังว่าจงเกรงกลัวพระเจ้าและถวายพระเกียรติแด่พระองค์เพราะถึงเวลาที่พระองค์จะทรงพิพากษาแล้วจงนมัสการ พระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกทะเลและบ่อน้ำพุทั้งหลายเห็นไหมครับว่าทูตสวรรค์ได้บอกกับคนในแผ่นดินโลกว่าจงกลับมาหาพระเจ้านี่คือหน้าที่ของเหล่าทูตสวรรค์ที่จะนำข่าวประเสริฐไปจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลกสิ่งต่างๆที่เราพยายามกันมาในการประกาศข่าวประเสริฐมันยากมาก แต่ถ้าเราคิดแบบมนุษย์เราจะรู้สึกว่ามันยากจริงๆแต่ถ้าเราคิดแบบพระเจ้า พระเจ้าบอกว่าพระเจ้ามีคนที่จะทำหน้าที่แห่งการประกาศข่าวประเสริฐอย่างยิ่งใหญ่ คือเหล่าทูตสวรรค์ ฮาเลลูยา ทูตสวรรค์ของพระเจ้าจะทำหน้าที่นี้แต่ไม่ได้หมายความว่าผมพูดแบบนี้แล้วพี่น้องบอกโอ้ไม่เป็นไรไม่ต้องประกาศข่าวประเสริฐก็ได้ไม่เป็นไร ไม่ใช่แบบนั้นนะครับทูตสวรรค์จะทำหน้าที่ในเจ็ดปีกาลยุคส่วนตอนนี้ ระหว่างที่ยังไม่มี The Rapture ยังไม่มีการถูกรับขึ้นไปของผู้เชื่อนั่นคือหน้าที่ของเรา เอเมนไหมครับคนในครอบครัวในชีวิตของเราก็ต้องเป็นเราที่นำความรักนำความดีของพระเจ้านำข่าวประเสริฐของพระเยซูไปบอกเขานะครับพี่น้องทั้งหลายฮะถ้าเราเห็นคำว่าทูตสวรรค์ในพระคัมภีร์วิวรณ์เนี่ยเราไม่ต้องตีความเป็นอย่างอื่นครับ มันแปลได้ตรงๆว่าทูตสวรรค์ที่บินได้ ในข้อที่หกเห็นไหมครับข้าพเจ้าเห็นทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งเหาะไปในท้องฟ้าถ้าเราจะแปลบอกว่าเฮ้ยทูตสวรรค์นี่หมายถึงผู้เชื่อต่างหาก ผู้เชื่อต่างหากที่ต้องไปประกาศข่าวประเสริฐทั่วแผ่นดินโลกไม่ใช่ครับผู้เชื่อบินได้ไหมครับ ผู้เชื่อบินไม่ได้ถูกไหมฮะเมื่อเราอ่านพระธรรมวิวรณ์คำว่าทูตสวรรค์หมายถึงทูตสวรรค์จริงๆหมายถึง the angel ไม่ได้หมายถึงผู้เชื่อนะครับชัดเจนมากว่าหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของทูตสวรรค์พี่น้องในออนไลน์ท่านหนึ่งครับได้พูดคุยกับผมคอมเมนต์ได้อย่างน่าสงสารมากแต่ผมก็เข้าใจความปรารถนาดีของเขา นะครับพี่น้องท่านหนึ่งได้บอกว่า ถ้าคนไม่มาเชื่อจนครบจำนวนจะทำยังไงคนยิวก็ยังไม่มาเชื่อจนครบจำนวนคนต่างชาติยังไม่ครบจำนวนทำยังไงพระเจ้าก็คงไม่กลับมาใช่ไหม คำตอบก็คือไม่ใช่ครับ สิ่งนี้แหละฮะที่ผมกำลังบอกก็คือว่าทูตสวรรค์จะประกาศข่าวประเสริฐต่อเนื่อง ในช่วงเวลาเจ็ดปีแห่งความทุกข์ยากลำบากครั้งยิ่งใหญ่คิดดูว่าคนในโลกจะมีความหวังมากแค่ไหน ที่เขาเห็นทูตสวรรค์มาปรากฏ คิดดูครับว่าคนในโลกจะตกตะลึงมากแค่ไหนที่เขาเห็นทูตสวรรค์ที่บินได้อยู่บนฟ้ามาบอกข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูและเมื่อคนทั้งหลายได้เห็นความจริงของพระเจ้าได้เห็นทูตสวรรค์ตัวเป็นๆเนี่ยมาบอกความจริงมาบอกข่าวประเสริฐผมถามเถอะครับว่าใครบ้างที่จะไม่เชื่อเพราะว่าเห็นอยู่กับตาว่าทูตสวรรค์ ลงมาประกาศข่าวประเสริฐบินมาคนในโลกถ้ามันใจแข็งขนาดนั้นมันก็ต้องพินาศแล้วถูกไหมครับ ถ้าเป็นผมนะเห็นทูตสวรรค์บินมาบอกขนาดนี้ต้องเชื่อแล้วเอเมนไหมครับเพราะฉะนั้น สิ่งนี้แหละครับที่ทำให้เรารู้ว่า จะมีคนมโหฬารจำนวนมหาศาลมากในเจ็ดปีกาลยุคที่มาเชื่อในพระเยซูและพร้อมจะยอมตายเพื่อพระเยซูเห็นภาพไหมครับ เพราะว่าทูตสวรรค์ของพระเจ้าได้มาประกาศข่าวประเสริฐกับคนทุกชาติบนแผ่นดินโลกพระเจ้าจะเก็บตกทุกคนพระเจ้าจะทำหน้าที่นี้เองด้วยพระองค์เองด้วยทูตสวรรค์ของพระองค์เองคริสเตียนบางคนคิดเหมือนที่ มนุษย์คิดยิ่งคิดก็รู้สึกว่ายิ่งยากเพราะว่าข่าวประเสริฐคิดว่ายังไม่ไปถึงทุกคนแต่ พระเจ้ามีคำตอบของพระองค์ไว้แล้วว่า หน้าที่ของทูตสวรรค์ คือประกาศข่าวประเสริฐนิรันดร์ของพระเจ้า ฮาเลลูยาจะมีคนมาเชื่ออย่างล้นหลามเอเมนไหมครับพี่น้องฮาเลลูยา ฮาเลลูยาเราทั้งหลายจะต้องชื่นชมยินดีในพระเจ้าเพราะว่าความจริงของพระเจ้านั้นถูกเปิดเผยแล้วในวันนี้ทูตสวรรค์จะทำหน้าที่ที่ตกหล่น สิ่งที่คริสเตียนทำไม่ได้ สิ่งที่เรามันยากเกินไปสำหรับเราพระเจ้าจะทำ เอเมนไหมครับคนยิวจะมาเชื่อในพระเมสสิยาจนครบจำนวนแน่นอนคำพยากรณ์ในพระธรรมโรมบทที่สิบเอ็ดที่อาจารย์เปาโลได้บอกไว้คนยิวจะมาเชื่อจนครบจำนวนคนต่างชาติเมื่อครบจำนวนแล้วคนยิวก็จะมาเชื่อจนครบจำนวนในช่วงเวลาเจ็ดปีกาลียุคนั่นแหละครับเอเมนไหมฮะคนยิวเนี่ยจะมาเชื่อพระเยซูจะมาเชื่อในพระเมสสิยาได้ยังไงฮะแน่นอนครับมีพยานทั้งสองมา ประกาศกับเขาเอโนกและเอลียามาปรากฏกับเขาอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มใครไม่เชื่อก็คงประหลาดแล้วล่ะครับเพราะว่าพยานทั้งสองทำการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่มากเรียกไฟลงมาจากฟ้าเรียกพายุแผ่นดินไหวทุกอย่างทำได้หมดเพื่อจะปกป้องชนชาติของพระเจ้าในตอนสามปีครึ่งพอดีนะตั้งแต่เริ่มต้นเจ็ดปีกาลยุคหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สามเนี่ยสามครึ่งพอดีเนี่ย พยานทั้งสองจะถูกฆ่าตายครับ แล้วก็ยังมีทูตสวรรค์ของพระเจ้ามาประกาศข่าวประเสริฐในโลกอีกคิดดู ลองคิดดูว่าอัศจรรย์แค่ไหนในที่สุดคนยิวและคนต่างชาติจะมาเชื่อจนครบจำนวนฮาเลลูยา เอเมนไหมครับพี่น้องสรรเสริญพระเจ้าความจริงของพระเจ้านี่แหละที่จะปลดปล่อยเราเป็นไทยฮาเลลูยาถ้าชีวิตของเราประกาศข่าวประเสริฐประกาศประกาศไม่มีคนเชื่อไม่เป็นไรให้มันเข้าไปสู่เจ็ดปีกาลยุค ในเจ็ดปีกาลยุคในเจ็ดปีแห่งความทุกข์ยากลำบากครั้งยิ่งใหญ่ทุกคนจะได้เห็นทูตสวรรค์ของพระเจ้าคำว่าเชื่อจนครบจำนวนนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องครบจำนวนก่อนที่จะเข้าไปสู่เจ็ดปีกาลยุคนะครับคำว่าเชื่อจนครบจำนวนเนี่ยในบริบทของคนยิวก็คือว่า ในเจ็ดปีกาลียุคนั้นเขาจะเชื่อจนครบจำนวนคนต่างชาติที่ถูกทิ้งไว้ในโลกเหมือนกันที่ปฏิเสธที่จะไม่รับเครื่องหมายสัตว์ร้ายที่มาเชื่อในพระเยซูเขาก็จะมาเชื่อจนครบจำนวนในช่วงเวลาเจ็ดปีแห่งความทุกข์ยากลำบากนั่นเองเอเมนไหมครับอย่าเอ้ยมันต้องก่อนเจ็ดปีเท่านั้นอย่าคิดแบบมนุษย์คิดจงคิดแบบที่พระเจ้าบอก จงคิดตามพระวจนะของพระเจ้าเอเมนนะครับฮาเลลูยาเราไม่มีทางรู้หรอกครับว่าคำว่าครบจำนวนเนี่ยจำนวนนั้นเท่าไหร่เป๊ะๆแต่พระเจ้าทรงทราบอิสราเอลทั้งชาติจะได้รับความรอดตอนไหนครับ ตอนที่พระเยซู เสด็จกลับมาครั้งที่สองพร้อมกับบรรดาธรรมิกชนพร้อมกับเหล่าทูตสวรรค์ พร้อมกับอัครทูตและผู้เผยพระวจนะ พร้อมกับคนทั้งหลายที่เป็นผู้บริสุทธิ์ของพระเจ้า เสด็จกลับมา และประหารบรรดาปฏิปักษ์พระคริสต์ประหารบรรดาคนทั้งหลายที่มีเครื่องหมายสัตว์ร้ายอยู่ที่ฝ่ามือและหน้าผากเขาจะโดนพระเยซูกำจัดหมด นะครับ พระเยซูครอบเสด็จกลับมาครอบครอง โลกครั้งที่สองคนยิวจะเชื่อทั้งชาติพระเยซูได้ตรัสไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ครับข้อที่สิบสี่ เรื่องนี้ฮะทุกคนพยายามอย่างยิ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากคริสเตียนทั่วโลกพยายามทำสิ่งนี้ให้สำเร็จดีมากครับดูด้วยกันนะฮะข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านี้จะถูกประกาศไปทั่วโลกให้เป็นพยานแก่บรรดาประชาชาติและที่สุดปลายจะมาถึง ผมถามพี่น้องครับว่าพระมหาบัญชาของพระเยซูในตอนนี้ แล้วเราก็ดูถึงหน้าที่ของทูตสวรรค์ในพระธรรมวิวรณ์บทที่สิบสี่เรารู้ได้เลยว่าคนที่จะทำให้ข่าวประเสริฐไปถึงทุกที่ทุกแห่งในแผ่นดินโลกคือทูตสวรรค์ของพระเจ้าพระมหาบัญชาเรื่องการประกาศข่าวประเสริฐเป็นหน้าที่ของเราก็จริงอยู่แต่ถ้าพระเจ้าจะเรียกเราทุกคนกลับแผ่นดินสวรรค์ผมถามพี่น้องว่าใครที่นี่บ้างที่ไม่อยากกลับ พี่น้องทุกคนอยากกลับบ้านผู้น้องทุกคนอยากกลับไปสู่แผ่นดินสวรรค์เพราะฉะนั้นพระเจ้าเตรียมไว้แล้วพระเจ้าเตรียมงานเลี้ยงไว้งานเลี้ยงของพระเมสสโปดกไว้สำหรับผู้เชื่อ และพระเจ้าเตรียมไว้แล้วนะเตรียมทูตสวรรค์ไว้แล้วที่จะประกาศข่าวประเสริฐทำหน้าที่นั้นต่อไปในขณะที่ผู้เชื่อไม่อยู่ในโลกแล้ว ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าอาเมนพระมหาบัญชาของพระเจ้านะพระองค์จะเป็นคนทำให้สำเร็จเองผ่านมือของทูตสวรรค์ หน้าที่ของเราก็คือเมื่อพระเจ้าเรียกเราทั้งหลายทุกคนกลับบ้านหน้าที่เดียวที่เรามีคือเฉลิมฉลองในงานเลี้ยงของพระเมสสโปดกฮาเลลูยา เพราะฉะนั้นอย่าคิดแบบที่มนุษย์คิด จงคิดตามความจริงของพระคำพระเจ้าแล้ววันนี้ผมปลดปล่อยพี่น้องให้เป็นไท บางคนรู้สึกฟ้องผิดที่ไม่ได้ประกาศข่าวประเสริฐบางคนประกาศข่าวประเสริฐแล้วมีคนไม่เชื่อเลยไม่มาเชื่อผ่านชีวิตของคุณเลย อย่ารู้สึกฟ้องผิดเพราะว่าวันหนึ่งเขาจะเจอพระพิโรธของพระเจ้าและเขาจะเห็นทูตสวรรค์ของพระเจ้าและทูตสวรรค์ของพระเจ้าอาจจะเก็บเกี่ยวคนที่ใจแข็งกระด้างแบบนั้นก็ได้ สรรเสริญพระเจ้าให้มากๆ